ารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะคุรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อคูณทิพย์วงศ์สุวรรณค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นจิตอาสาคบคุ้น สวนป่านาบุญเก้าค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ หลักสูตรเจ็ดปี และประกาศนียบัตร แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกค่ะ วันนี้จะมาขอสอบจบด้วยค่ะ ค่ะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในช่วงที่ได้เข้ารับการอบรมนี้นะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างในชีวิตค่ะ ที่ชัดเจนมากขึ้นมากมากจนเห็นได้ชัดก็คือ ตั้งแต่ที่ได้ เริ่มมาศึกษาตอนแรก จนเวลาผ่านไปช่วง ช่วงเดือนธันวาคมค่ะ วันที่สามสิบ ได้ประวารณาตัวเป็นผู้คบคุ้นค่ะ หลังจากวันนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีค่ะ มีบททดสอบมากมายเกิดขึ้นในชีวิต ตั้งแต่ต้นเดือนมกราเป็นต้นมาค่ะ และที่สำคัญในชีวิต เมื่อเมื่อเดือนกุมภาค่ะ ก็คือได้มีอาการติดเชื้อโควิด แล้วก็ได้ใช้วิชายาเก้าเม็ดนะคะ ควบคู่กันนะคะ บูรณาการในเรื่องเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวเอง รวมถึง ได้ดูแลสุขภาพของแม่ด้วยค่ะ สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราได้ เตรียมตัวแล้วก็ได้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้อย่างไร ตอนแรกก็มีความวิตกกังวลค่ะ แต่การที่เราได้อยู่ในหมู่มิตรดี ได้คบและเคารพหมู่มิตรดีอะค่ะ ก็ทำให้ผ่านช่วงวิกฤตนั้นมาได้ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ คราวที่แล้วหนูได้ได้เล่าถึงการที่เราต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อไปดูแลแม่ และก็ได้กินอาหารที่ทางโรงพยาบาลจัดจัดให้ ซึ่งก็มีเนื้อสัตว์อยู่ปนมาอยู่ในนั้นนะคะ สิ่งนั้นมันคือเหมือนกับสิ่งที่หนูมองข้ามอยู่ คือเราไม่ได้สนใจอะค่ะว่าจริงๆแล้วในใจเรายังมีความรู้สึก ชิงชังเนื้อสัตว์ไม่อยากจะสัมผัสเนื้อสัตว์ตรงนั้นอยู่อะค่ะ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่จำเป็นกับชีวิตที่เราจะต้องไปสนใจอะไร แต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นนะคะ อืมมันเป็นสิ่งที่ ที่เหมือนเราจะไม่เห็นนะคะ แต่แต่พอเราเลิกที่จะชิงชังเนื้อสัตว์ได้ค่ะ มันเกิดสิ่งใหม่ที่ที่ดีมากๆค่ะในชีวิต เอ่อความเบาความโล่งความสบายที่เกิดขึ้นในใจอะค่ะ มันคล้ายกับ คล้ายกับเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะที่หนูเคยรู้สึกโล่งแบบนี้แล้วก็แล้วก็มามาครั้งนี้ค่ะที่รู้สึกโล่งอีกครั้งหนึ่ง เอ่อความเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณพ่อก็หันมาสนใจ ในเรื่องของยาเก้าเม็ดมากขึ้น เอ่อ เมื่อตะกี้ก็บอกว่าดึงนิ้วให้พ่อหน่อย แล้วก็วันก่อนๆก็กลัวซาให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อคืนป้าข้างบ้านไม่สบายท่านก็โทรมาบอกว่าป้าปวดท้อง หนูก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นค่ะแล้วก็ญาติญาติ พวกญาติญาติรอบๆบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนท่านก็มีความยินดีกับเราอันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้ได้พิสูจน์ ได้พิสูจน์เปรียบเทียบใจของตัวเองอะค่ะว่าก่อนและหลังที่เรามีความรู้สึกว่าก่อนหน้าที่เรายังมีความชิงชังเนื้อสัตว์อยู่ กับตอนนี้ค่ะ มันมีความรู้สึกสุขใจต่างกันแบบคนละเรื่องเลยอะค่ะ และตอนนี้ได้ได้กำลังเรียนวิชาโภชนะปฏิบัติอยู่อะค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะหนูจะไม่ทำอาหารที่มีลักษณะคล้ายเนื้อสัตว์ผสมอยู่ในอาหารแต่ตอนนี้เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเออเราน่าจะลองทำนะคะเพื่อเป็นการน่าจะลองทำนะเพื่อได้เป็นการเอื้อให้กับคุณพ่อได้ทานได้ด้วยตรงนี้ค่ะมัน มันทำให้หนูทำอาหารที่มีลักษณะที่มีเนื้อสัตว์คล้ายคล้ายเนื้อสัตว์อะค่ะผสมอยู่ในอาหารนั้นได้อย่างมีความสุขแล้วก็เราเรามีความ มีความรู้สึกว่าเราอยากทำอาหารให้มีรสชาติดีมากขึ้น ไม่ใช่ทำตามใจเราที่เราจะกินจืดจนจนพ่อทานด้วยไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะทำให้เรามีความรู้สึกแบบนั้น ตรงนี้ค่ะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นวันนี้ก็ ขอตอบจบประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ออกจากชั่วด้วยชังเนาะแต่ว่าสุดท้ายนะคะเราก็ต้องไม่ชอบไม่ชังนะ มันก็จะมีมีเส้นทางอยู่แต่ว่ามันก็ต้องผ่านความชังมาก่อนนั่นแหละนะคะมันถึงออกมาได้ พอออกมาได้แล้วเราก็มีจุดพิจารณาอีกที่เราจะไม่ อ่า ไม่ชังได้ล้างชังได้ก็คือสัมผัสก็ได้นะคะและเหลี่ยมมุมของเหลี่ยมมุมของเนื้อสัตว์มันก็มีหลายเหลี่ยมมากเลยนะถ้าเราจะบอกว่าเราบรรลุธรรมเรื่องของ เนื้อสัตว์เนี่ยจริงๆมันต้องได้ตรวจหลายเหลี่ยมเหมือนที่คุณทิพย์เจอนะคะ เพราะว่าพอเราได้ตรวจหลายๆเหลี่ยมเพราะว่าคำว่าคำว่าบรรลุธรรมหรือคำว่าเราอุเบกขาได้จริงๆเนี่ยก็คือมันเบิกบานยินดีใช่ไหมมันมีจิตที่ผ่องใสได้จากการที่
ค่ะ
จะสัมผัสเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีเนื้อสัตว์เราก็ไม่ทุกข์ใจ เราสามารถที่จะมีปัญญามาประมาณการกระทำให้พอเหมาะได้เพราะว่ามันไม่ได้มีชอบหรือมีชังในนั้น
ค่ะ
อย่างเราจะประมาณทำอะไรดีที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมันก็จะไม่มีตัวอคติ ลำเอียงด้วยชอบหรือด้วยชังนะคะ ยินดีกับคุณทิพย์ค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ พี่น้องจะเพิ่มไหมคะ ตอนนี้มีพี่น้องยกมือเพิ่มมาสามท่าน สามท่านก็น่าจะพอได้อยู่ ท่านละประมาณห้านาทีนะคะ อาเชิญประคองค่ะ
อนุโมท
อา
ออนขอโอกาส
ออนออนเชิญค่ะออน
สั้นๆค่ะ <laughs> ก็อยากจะอนุโมทนากับน้องคุณทิพย์เนาะคือออนตอนที่ที่เลิกเนื้อสัตว์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีคนที่บ้านที่ยังทานอยู่ใช่ไหมคะเราก็ต้องได้มาฝึกล้างตัวนี้แหละ ล้างตัวที่ว่าเราเราต้องไม่ชังนะคะ เพราะว่าการชังมันก็มันก็ไม่ดีเนาะมันก็เป็นกิเลสเหมือนกันค่ะออนก็ได้มาล้างชังเหมือนกันจากกัน แต่ว่าถ้าเรามั่นคงในศีลไปเรื่อยๆนะคะ ตัวท่านเองก็จะเปลี่ยนนะ อย่างพ่อบ้านนี่ท่านก็เปลี่ยน พอพอตอนหลังๆมาน่ะ ท่านไม่ให้เราทำให้นะคะ ท่านท่านท่านเกรงใจ ท่านจะเกรงใจแล้วทีนี้ท่านก็ไม่ให้เรามาแตะเลยค่ะ คือท่านจะท่านเป็นเนื้อสัตว์ท่านก็จะไปถ้าท่านจะกินท่านก็จะไปกินของท่านเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านท่านจะไม่มารบกวนเรา แต่มันก็จะเป็นขั้นเป็นขั้นมาอยู่ ในตอนแรกๆนี่ก็คือ ตอนแรก ๆก็คือเอ่อเราทำให้ท่านทาน ท่านก็ทานไปได้อยู่ แต่ถ้าท่านอยากทานเนื้อสัตว์ท่านต้องเป็นต้องเป็นคนซื้อเนื้อสัตว์เข้ามาเองอะค่ะอ่อนจะไม่เป็นคนไปจ่าย ถ้าเนื้อสัตว์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่หลังๆท่านก็ไม่ค่อยซื้อเข้ามาเลยค่ะมันก็จะห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็อนุโมทนากับน้องคุณทิพย์นะคะค่ะ สาธุค่ะ แต่ถ้าเรามั่นคงในศีลเขาก็จะมั่นใจ <laughs> ค่ะ
เชิญประคองค่ะ